สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวัน เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก็เป็นเรื่องราวหลักๆเนี่ยเชื่อมโยงไปในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับมีอะไรน่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามา เริ่มต้นกันนะครับ ก็เรื่องแรกครับโยงมาที่เรื่องของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนนะครับ ตามรายงานจากมิลเลอร์ครับได้มีการเล่นข่าว gossip กันออกมานะครับว่า ผู้เล่นของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยรู้สึกไม่โอเคนะครับ หลังทราบว่านักเตะรายหนึ่งได้รับค่าเหนื่อยที่สูงมากๆนักเตะรายนั้นเนี่ยก็คือป็อกบานะครับที่ มีค่าเหนื่อยที่สูงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยสัญญาใกล้ที่จะหมดก็เลยทำให้ทางสโมสรเนี่ยเตรียมที่จะมีการเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้ แต่ว่าสัญญาฉบับใหม่เนี่ยนอกจากจะมีการเซ็นสัญญาระยะยาวแล้วเนี่ยนะครับ ยังเป็นการเพิ่มค่าเหนื่อยขึ้นไปอีกนะครับจากอยู่ที่ราวๆ 300,000 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยกลายมาเป็นว่า ออปชั่นโดยรวมนะครับโบนัสภาพรวมบวกกับเม็ดเงินค่าเหนื่อยแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันปาเข้าไป 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับทำให้ ภายในสโมสรแมนยูนักเตะทุกคนเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยโอเคนะครับเพราะว่า ป็อกบาเนี่ยได้รับค่าเหนื่อยที่สูงเวอร์จนเกินไปนะครับแล้วก็ นักเตะภายในสโมสรมองว่าป็อกบาเนี่ยไม่ได้เป็นแกนหลักคนสำคัญของทีมอีกต่อไปแล้วนะครับแถมทั้งผลงานในช่วงหลังเนี่ยก็ไม่ได้ดีด้วยนะฮะมันก็เลยเป็นสิ่งที่แข้งผีบางรายก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งนี้ที่สโมสรเนี่ยได้มีการตัดสินใจนะฮะ ก็เป็นเรื่องราวกันออกมาครับเกี่ยวกับ สัญญาฉบับใหม่ของป็อกบา ขณะที่เรื่องราวต่อมาครับก็มีรายงานจาก MEN นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ครับ ได้มีการระบุกันออกมาครับว่าแนวรับอย่างเอริกบายี่เนี่ยก็เตรียมที่จะอำลาสโมสรอย่างเป็นทางการหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับ เหตุผลหลักๆเนี่ยก็คือเรื่องของการที่เจ้าตัวเนี่ยขาดโอกาสการลงสนามนั่นเองนะครับทำให้ ต้องมีการพิจารณาเรื่องของการย้ายออกจากทีมได้แล้วนะครับซึ่งเราจะได้เห็นว่าเอริกบายี่บางเกมเนี่ยก็ฟิตกลับมาแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นตัวเลือกยังไม่ได้รับโอกาสอีกนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เจ้าตัวเตรียมที่จะอำลาสโมสรหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับเหตุผลสำคัญก็ตามนี้นะฮะ ขณะที่เรื่องราวต่อมาครับก็โยงมาที่สโมสรลิเวอร์พูลนะครับ มีการตีข่าวกันออกมาครับว่าลิเวอร์พูลเตรียมพร้อมที่จะจ่ายค่าสัญญาคว้าตัวกาบี้กองกลางดาวรุ่งของบาร์เซโลนาที่มีจำนวนอยู่ที่ 12 ล้านปอนด์ได้นะครับถึงแม้ว่าเรื่องของการคว้าตัวจะเป็นเรื่องยากก็ตามแต่ว่าลิเวอร์พูลชอบแล้วก็สนใจนะครับแล้วก็เตรียมเดินหน้าแบบเต็มกำลังตามรายงานออกมาจากสื่อ gossip ของทางฝั่งสเปนนะครับ เรื่องราวของอัลวาโร โมราต้ากันบ้างครับเกี่ยวกับอนาคตศูนย์หน้ารายนี้ของทางยูเว่ครับรายงานล่าสุดออกมาเนี่ยนะครับก็คืออัลวาโร โมราต้าเริ่มมีอนาคตที่ไม่ชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ปลายทางต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งโดยสโมสรครั้งนี้น่าจะเป็นอาร์เซนอลครับที่ให้ความสนใจแล้วก็น่าจะมีการพร้อมยื่นในราคาอยู่ที่30ล้านยูโรได้ในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับนะก็รอติดตามกันนะครับ เรื่องราวของแมทธิอัส กินเทอร์กันหน่อยนะครับตอนนี้เป็นแนวรับที่เนื้อหอมคนหนึ่งเลยนะในยุโรปนะครับมีหลายทีมที่ให้ความสนใจซึ่งรายงานล่าสุดจากสกายปอร์ตครับ มีการระบุกันออกมานะครับว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์กลายเป็นทีมอีกทีมหนึ่งที่ให้ความสนใจคว้าตัวแมทธิอัส กินเทอร์ แบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ แล้วก็ต้องมีการแข่งขันกับยูเวนตุส เวสต์แฮม แอสตันวิลล่าที่ให้ความสนใจแล้วก็รวมทั้งบาร์เซโลนา เรอัลมาดริดทีมชั้นนำ2ทีมจากลาลิกาสเปนอีกด้วยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้นะฮะ สำหรับเรื่องราวของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์กันบ้างนะครับก็ตามรายงานล่าสุดจาก Daily Mail นะครับ มีการรายงานกันออกมาครับว่าเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ศูนย์หน้าตัวเก่งของดอร์ทมุนด์เตรียมที่จะทำการตัดสินใจเลือกสโมสรใหม่ในช่วงอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ประมาณสัก 1-2 สัปดาห์ข้างหน้านะครับซึ่งปลายทางเนี่ยนะครับตัวเต็งยกให้เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ยังคงมีข่าวแบบต่อเนื่องรายวัน รองลงมาเนี่ยก็อาจจะเป็นเรอัลมาดริด เปแอสเช บาร์เซโลนาที่ก็ให้ความสนใจหนักเช่นเดียวกันนะครับพูดง่ายๆครับว่ามีโอกาสย้ายทีมสูงสำหรับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์แต่ว่าจะเป็นทีมไหนเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องราวของจอร์จินโญ่กันบ้างนะครับก็มีข่าว gossip กันออกมานะครับว่าจอร์จินโญ่กองกลางตัวเก่าของเชลซีตกเป็นข่าวว่าอาจจะได้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหลังไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาฉบับใหม่นะฮะทำให้มีโอกาสที่อาจจะกลับไปอยู่ในลีกอิตาลีอีกครั้งแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นทีมไหน ก่อนหน้านั้นก็มียูเวนตุสนะครับที่ให้ความสนใจก็รอติดตามรับชมกันว่าจอร์จินโญ่จะมีปลายทางอย่างไรนะครับ ส่วนของเราอีกหนึ่งเรื่องของนักเตะเชลซีครับก็เชื่อมโยงมาที่อันโตนิโอ รูดิเกอร์ซึ่งตามรายงานล่าสุดเนี่ยนะครับก็ตอนนี้สถานการณ์ของรูดิเกอร์ยังไม่เคลียร์แบบ 100% นะครับซึ่งปลายทางเนี่ยนะฮะก็มีกันเต็มไปหมดนะครับที่เตรียมที่จะเข้ามาพูดคุยกันนะครับหลังจากจบซีซั่นตัวเต็งก็ยังคงเป็นเรอัลมาดริด เปแอสเชนะครับที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับแล้วก็มีบาร์เซโลนารวมทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกันก็ให้ความสนใจด้วยนะครับแต่ว่าตัวเต็งอย่างที่บอกกันไปครับว่าเรอัลมาดริด เปแอสเชเนี่ยเขาสนใจมาหนักมากๆกระแสแรงมากๆนะครับบาร์เซโลนาก็ถึงขั้นที่มีข่าว gossip ออกมาว่าบาร์ซ่า ได้มีการนัดพบกับตัวแทนของรูดิเกอร์เพื่อพูดคุยไปแล้วด้วยนะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมา เรื่องราวของนิวคาสเซิลกันหน่อยนะครับ ตามรายงานล่าสุดครับมีรายงานระบุกันออกมาครับว่านิวคาสเซิลตกเป็นข่าวที่ร่วมให้ความสนใจในตัวของคริสเตียนเอริกเซนหลังจากที่นักเตะรายนี้กำลังที่จะหมดสัญญากับทางเบรนท์ฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก่อนหน้านั้นก็มีข่าวเชื่อมโยงกับทางท็อตแนมสเปอร์อดีตต้นสังกัดนะแล้วก็แมนยูด้วยนะครับแต่ว่าล่าสุดก็นิวคาสเซิลเอเวอร์ตันเวสต์แฮมก็เอาด้วยแหละนะฮะเพราะว่าทางเอริกเซนพอกลับมาลงสนามได้เนี่ยผลงานก็โดดเด่นนะครับในช่วงหลังมานี้กับทางเบรนท์ฟอร์ดด้วยนะครับ รวมถึงเรื่องของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่น่าสนใจแบบรายวันครับล่าสุดซาบี้เฮอร์นันเดสกุนซือของบาร์เซโลนาออกมาบอกปัดเกี่ยวกับการตอบคำถามเชื่อมโยงกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับหลังจากที่มีข่าวลือหนาหูนะฮะเกิดขึ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาที่เลวานเนี่ยมีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเตรียมย้ายแล้วนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าซาบี้เฮอร์นันเดสเนี่ยก็ออกมาบอกปัดเป็นที่เรียบร้อยครับยังไม่สามารถตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้นะฮะ ส่วนเรื่องของเมทไทเดลิกครับ ตามรายงานออกมาจากกระแสสื่อของฝั่งสเปนเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่า บาร์เซโลนาให้ความสนใจเมทไทเดลิกจริงนะครับแต่ว่าไม่ขอสู้ราคาค่าตัวนะครับเพราะว่าราคาค่าตัวของเมทไทเดลิกเนี่ยมันสูงเกินไปครับสูงถึงในระดับ100ล้านยูโรได้ก็ทำใจกันหน่อยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายกันครับโยงมาที่โยอาคิมเลิฟกันหน่อยนะครับตามรายงานจากสื่อสเปนอย่างเอลนาซิอองนาวนะครับก็มีการเล่นข่าว gossip กันออกมาครับว่าฟลอเรนติโนเปเรสครับประธานสโมสรเรอัลมาดริดวางแผนที่จะดึงโยอาคิมเลิฟ เข้ามารับตำแหน่งเป็นผู้จัดการทีมแทนที่อันเชลติหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับซึ่งนอกจากทางโยอาคิมเลิฟแล้วเนี่ย ยังมีรายชื่อกุนซือคนอื่นๆด้วยนะครับที่เรอัลมาดริดให้ความสนใจนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นแค่แผนการที่วางกันเอาไว้นั่นเองนะครับนะเป็นแผนการที่เตรียมมองหานะครับยังไม่ถึงขั้นที่เตรียมที่จะปลดแล้วหรือว่าจ่อที่จะปลดแล้วนะครับก็ติดตามสถานการณ์กันดูต่อไปนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ